สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ขอพูดถึงเรื่องพม่าในวันนี้นะครับสหรัฐอเมริกาวันนี้ประกาศฮิลลารีคลินตันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐประกาศเองเลยว่าจะค่อยๆ ลดมาตรการคว่ำบาตรที่มีสำหรับรัฐบาลพม่า แล้วก็ประชาชนชาวพม่า จะค่อยๆ ผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดนะครับลงไปเรื่อยๆ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คืออเมริกานั้นกลับมาเป็นมิตรกับรัฐบาลพม่าแล้วก่อนหน้านี้ ประเทศที่ประกาศตัวเป็น ศัตรูของรัฐบาลพม่าหลักๆเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงประเทศที่เป็นมหาอำนาจของโลกก็จะมีอังกฤษ แล้วก็สหรัฐอเมริกา อังกฤษนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยเหตุผลว่าอังกฤษนั้นเคยเป็นประเทศที่เข้าไปยึดพม่าเป็น หนึ่งใน เมืองอาณานิคมนะฮะแล้วก็บังเอิญสามีของอองซานซูจีที่เสียชีวิตไปไมเคิลแฮร์ริสนั้นก็เป็นคนที่มีเชื้อชาติแล้วก็สัญชาติอังกฤษด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือ 2 ประเทศที่ตอนนี้เปลี่ยนจุดยืนละกลับหลังหัน turn around แล้วก็จะไม่คว่ำบาตรพม่าอีกต่อไป ผมก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างนี้ จนถึงวันหนึ่งสมมติพม่า ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรใช้วิธีการแบบเดิมๆทำการรัฐประหารยึดอำนาจ แล้วก็กลายมาเป็นเผด็จการทหารปกครองประเทศ ซึ่งผมเชื่อว่าใน ช่วงชีวิตผมเนี่ยนะฮะอีก 30 หรือ 40 ปีเนี่ยก็คงจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ย ทหารนั้นมีอำนาจเป็นใหญ่เป็นเสาหลักของประเทศ เพราะว่ามันมีความชอบธรรมทางประวัติศาสตร์ที่จะเป็นอย่างนั้น มันมีเหตุผลที่ลึกย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของประเทศที่ทหารพม่านั้นเป็นใหญ่ และความพยายามที่ต้องจัดการกับคนกลุ่มน้อยต่างๆ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะได้เห็นทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษนั้น คว่ำบาตรพม่าอีกรอบหนึ่ง รอบนี้อาจจะไปได้ 10 ปี 20 ปีอย่างมาก แต่ว่าในช่วงชีวิตผม ผมคิดว่าจะได้เห็นทหารพม่ายึดอำนาจอีกรอบหนึ่งเหมือนกับเมืองไทยแหละฮะพูดกันไม่รู้กี่ พันครั้งว่าจะไม่มีการทำรัฐประหาร แต่ว่าถึงเวลาทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม ทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมัน อย่างไรก็ดีในช่วงเวลานี้ก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะเปิดโอกาสรับเม็ดเงินการลงทุน เข้าใจว่าทั้งญี่ปุ่นและจีนนั้นจะเข้าไปมีบทบาทมากขึ้น เข้าไปลงทุนในแบบที่น่าสนใจทีเดียว ประเทศไหนมีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนก็จะเข้าไปลงทุนในทางด้านนั้น ยกตัวอย่างรัฐบาลพม่าไปเชิญสิงคโปร์ มาลงทุนในธุรกิจการเงินการธนาคารนะฮะสิงคโปร์ก็มีภาพลักษณ์ว่าเป็นประเทศที่ถนัดกับธุรกิจด้านการเงินด้านการธนาคารทั้งที่ ไม่มีธนาคารสิงคโปร์เลยแม้แต่แห่งเดียวที่มาลงทุนในเมืองไทยแบบด้วยตัวของเขาเองแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ไม่เป็นไรก็ภาพลักษณ์เป็นอย่างนั้น สิงคโปร์ก็คงจะเข้าไปช่วยลงทุนใน ยิปในพม่านะฮะจะไปมี ยูธนาคารชื่อของสิงคโปร์ชื่อไหนบ้างเดี๋ยวคงต้องรอดูสักพักแต่นอกเหนือไปจากนั้นนะฮะจีนญี่ปุ่นก็คงจะมีบทบาทสำคัญแล้วก็องซานซูจีก็คงจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะเป็น brand ambassador ให้กับประเทศประชาธิปไตยใหม่ประเทศนี้ ช่วย เดินทางไปต่างประเทศเพื่อเชิญชวนนักลงทุนให้เข้าไปลงทุนในพม่าตราบใดที่รัฐบาลของประธานาธิบดีพลเอกเต็งเซงนั้นเป็นมิตรกับองซานซูจี ผมเชื่อว่าองซานซูจีก็คงจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับพม่า ส่งสารสัมพันธ์ไปถึงประเทศเพื่อนบ้านและประเทศที่เป็นทุนใหญ่ๆให้เข้ามาลงทุน อย่างไรก็ดีถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวร้ายสำหรับเหยื่อผู้บริโภคในพม่า ผู้บริโภคภายใต้การปกครองด้วยระบบเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย ในที่สุดก็จะเป็นเพียงแค่เหยื่อ ผมนึกถึงรายใหญ่ๆนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะประเทศอย่างจีนอย่างสหรัฐอย่างอังกฤษอย่างญี่ปุ่นที่จะเข้าไปลงทุน ยกตัวอย่างของไทยเนี่ยนะฮะหลายคนอาจจะไม่ทราบแต่ว่า BEC เนี่ยนะฮะช่อง3เนี่ยก็ได้เข้าไปลงทุนในพม่าแล้วคือในที่สุดเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อพม่านั้นเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เมื่อพม่ามี ธุรกิจหลายๆด้านที่พัฒนาแล้วในที่สุดถึงเวลาคนพม่า ดูข่าวภาคค่ำเสร็จดูละคร2 ทุ่มเผลอๆก็เป็นละครช่อง3แต่อาจจะเป็นละครช่อง3ในแบบที่ แตกต่างจากละครช่อง3ที่เราดูในเมืองไทยนะฮะแต่ว่าในที่สุดแล้วพม่านั้นคนพม่าก็จะกลายเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ได้ต่างจากคนไทยสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น นอกเหนือไปจากทุนต่างชาติของประเทศอื่นๆทุนของไทยที่เข้าไปก็มีอยู่เยอะ ไม่ใช่เฉพาะ BEC ที่เข้าไปลงทุนนะฮะยกตัวอย่างอิตาเลียนไทย อาคารต่างๆที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะถามว่าบริษัทก่อสร้างไหนจะไปลงทุนในที่สุดเผลอๆผมคิดว่าอาจจะมีชอการช่างหรือสเตคอนเข้าไปก็ได้หรือถ้าไม่เข้าไปแล้วแล้วผมไม่ทราบ นะฮะอิตาเลียนไทยเนี่ยไปได้สัมปทานที่ ทวายนะฮะซึ่งในที่สุดเมื่อพัฒนาออกมา มันก็จะเป็นการก่อสร้างที่อยู่ภายใต้เครือใหญ่ ไก่ทุกวันนี้คุณคิดว่าไก่ที่คนพม่าเขากินเนี่ยไก่ของใครมันก็เหมือนไก่ที่เรากินในบ้านเราทุกคนก็กินไก่ซีพีเรากินไก่ซีพีกันหมดคนพม่าในที่สุดก็กินไก่ซีพีตื่นขึ้นมาวันหนึ่งตื่นมาในอาคารที่สร้างด้วยอิตาเลียนไทยกินไก่ซีพีแล้วก็ดูละครช่อง3ผมนั่งคิดไปคิดมาเราควรจะมีรายการ Voice TV Version ที่พม่าเหมือนกัน Daily Dose Burmese Version นะในที่สุดเมื่อเปิดประเทศคุณจะเป็น เหยื่อหรือวงเล็บคุณจะเป็น ทาส ของระบบทุนนิยม จนได้แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะยังไงก็หนีต่อไปไม่ได้สำหรับพม่าต้องเปิดประเทศแล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ จะเจริญรอยตามสิงคโปร์และเจริญรอยตามประเทศจีนหรือไม่ จะประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศแบบที่เป็นเผด็จการครึ่งครึ่งประชาธิปไตยครึ่งครึ่งแล้วมีเศรษฐกิจที่เติบโตแล้วก็สมบูรณ์แบบได้หรือไม่ คงจะไม่พม่านั้นไม่ได้มีศักยภาพที่จะไปไกลแบบจีนหรือสิงคโปร์นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีพม่าก็คงจะมีศักยภาพที่เพิ่มฐานะของประชาชนชาวพม่าให้ดีขึ้นกว่าเดิม ยอมเป็นทาสของระบบทุนนิยม ยอมรับว่าในที่สุดแล้วประชาธิปไตยนั้นจะนำเม็ดเงินเข้ามาสู่ประเทศ และในที่สุดพม่าก็จะเป็นประเทศที่ดีกว่าเดิม แต่ถามว่าทุกอย่างมันจะ perfect ไหมมันไม่ perfect นะฮะทุกประเทศมันมี drawback แล้วก็มีจุดอ่อน ที่ยังไงยังไงก็แก้ไม่ได้ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ จะพูดถึงเรื่องของราคาสินค้าด้วย ซึ่ง จะพิสูจน์กันให้เห็นชัดๆว่ามันไม่ได้แพงขึ้น ยังไม่เชื่อผมอีก เดี๋ยวดูตัวเลขชัดๆช่วง วันนี้ผมได้ voucher มา 2 ใบนะครับ แล้วก็จะแจกท่านผู้ชมนะฮะเป็น voucher ที่เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมผู้โชคดีทั้งหมด 2 ท่านนะครับ ซึ่งต้องส่งอีเมลเข้ามานะครับที่รายการ The Daily Dose นะ dailydosv@gmail นะฮะ .com นะฮะ dailydosv@gmail.com ส่งอีเมลเข้ามา 2 ท่านผู้โชคดีจะได้รับโอกาสที่จะไปพักที่โรงแรมนี้ได้ฟรี 1 คืนห้องแบบนั้นแหละฮะ น่าพักมาก SC Park นะฮะ เราแจกได้ทุกอย่างฮะในรายการนี้นะฮะ รวมทั้ง voucher พักโรงแรม SC Park ด้วย อยู่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ซึ่งใกล้จุดลงทางด่วนลาดพร้าว เดินทางสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็ใน voucher นี้มี American Breakfast ด้วยนะครับ แจกทั้งหมด 2 ท่านผู้โชคดีนะฮะ ท่านหนึ่งก็จะได้ไป 1 ใบ 1 ใบเนี่ยอยู่ได้จริงแล้วอยู่ได้ 2 คนนะ one deluxe room for one night ซึ่ง ก็ส่งอีเมลเข้ามานะฮะ dailydosv@gmail.com นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการลองไปพักที่ SC Park เขาเพิ่งปรับ renovate ห้องภายในนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าสวยมากนะฮะ สำหรับคนที่เป็นแฟนๆข่าวการเมืองโรงแรม SC Park ก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะอยู่ถนน เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ แจกไป 2 ใบแล้วก็ส่งอีเมลเข้ามาฮะ dailydosv@gmail.com ขอพูดถึงเรื่องราคาสินค้าหน่อยนะฮะ ประเด็นน่าสนใจเพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาถึงขั้น และคุณจะไม่เชื่อผมนะเขาถึงขั้นเปิดโอกาสให้คุณนั้นสามารถสมัครเป็นอาสา พาณิชย์ อาสาธงฟ้า อาสาพาณิชย์เนี่ยคุณจะได้รับเงินเดือน 300 บาท เงินเดือนไม่มาก แต่งานไม่มากแต่งานน่าสนใจฮะเหมือน Cyber Scout เลย Cyber Scout เจอเว็บไซต์เสื้อแดงต้องแจ้งกระทรวง ICT Cyber Scout เจอเว็บไซต์ที่หมิ่นเหม่ต่อการหมิ่น แจ้งกระทรวง ICT ตอนนี้มีอาสาพาณิชย์ ถ้าเห็นราคาสินค้าแพงเกินควร โทรฟ้องกระทรวงพาณิชย์เลย นี่คือบรรยากาศแห่งการสร้างสังคมคนขี้ฟ้อง จริงไม่ต้องสร้างเพราะว่าประเทศไทยเรามีสังคมคนที่ขี้ฟ้องอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือกัน สามคนคนขี้ฟ้องเป็นอาสาพาณิชย์ได้เงินเดือน300 บาทคอยฟ้องกระทรวงพาณิชย์ว่าราคาสินค้ามันแพงขึ้น ตกลงแล้วมันแพงขึ้นจริงๆหรือเปล่าโอเคเอาดูกราฟิกให้ชัดๆแล้วกันนะฮะ หน้าแรกเนี่ยจะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยในภาพรวม มันก็แพงขึ้น นะฮะในภาพรวมมันก็แพงขึ้นแช่ดูนิดนึงนะฮะดัชนีเงินเฟ้อประจำเดือนมีนาคม 3.45% โอเค 3.45% สูงไหมมันก็ไม่ต่ำแต่มันเกินเป้าไหมยังไม่ถึง 3.5% มันปกติไหมมันผิดปกติไหม 3.45% ยังไม่ผิดปกติ ผักสดและผลไม้อันนี้ยอมรับแพงขึ้นจริงนะฮะมะนาวผักชีผักกาดขาวมะเขือเทศต้นหอมขึ้นช่ายส้มเขียวหวานแตงโมแอปเปิลทุเรียนอันนี้แพงขึ้นโดยรวมผักสดและผลไม้แพงขึ้น 10.41% นะฮะอันนี้ไม่ปฏิเสธนะฮะแต่ถามว่านั่นคืออาหารหลักที่คุณกินหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ เครื่องประกอบอาหารอันนี้แพงขึ้นและทำให้หลายคนอ้างว่าเป็นเหตุผลที่ขึ้นราคาสินค้า ทำอาหารในบ้านเนี่ยอาหารประกอบในบ้านแพงขึ้นกว่านอกบ้าน เพราะว่าเครื่องประกอบอาหารแพงขึ้น 9.38% แต่โทษทีอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะมันเป็นอย่างนี้มาตลอด ข้าวสารแพงขึ้นผมคิดว่านี้ไม่เสียหายเลย 3.45% กลุ่มสินค้าของใช้ สำคัญสำคัญส่วนตัวไม่ได้แพงขึ้นนะฮะ 1.55% ถือว่าธรรมดามากโอเคอย่าเพิ่งเป็นห่วง แต่สิ่งที่คุณกินเวลาคุณอยู่นอกบ้านจริงๆทุกวันเนี่ยผมถามจริงๆมันมีอะไร คุณนึกถึงอะไรคุณนึกถึง นอกเหนือไปจากไอ้พวกนี้ซึ่งเป็น ระดับของการเพิ่มของราคาสินค้าที่ยังปกติอยู่ถ้าเทียบกับไปย้อนไปเปรียบเทียบกับสมัยคุณอภิสิทธิ์ผมไม่ได้บอกว่าตัวเลขนี้ดีนะฮะฟังให้ชัดนะฮะ ผมว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันเหมือนกับตัวเลขที่เคยได้เห็นในช่วงที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แดงทั้งแผ่นดินพูดง่ายๆมันแพงมาหลายยุคหลายสมัยอยู่แล้ว แต่คุณกินอะไรทุกวัน คุณกินเหมือนผมกินผมกินข้าวข้างถนนหรือไม่ก็กินในห้าง ผมก็กินอย่างนี้ทุกวัน ข้าวราดแกงข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ ข้าวปรุงสำเร็จประเภทอื่นๆราดนู่นราดนี่ ให้ดูชาร์ตนี้หนึ่ง แล้ว บรรดาพรรคฝ่ายค้านที่นั่งบอก บรรดาสื่อมวลชนที่บอกผมแถ บรรดาบุคคลที่เป็นโลกที่เป็นอคติต่อรัฐบาลถึงขั้นที่เอาเรื่องอะไรก็ต้องให้มันเป็นผลของการกระทำของรัฐบาลนี้แล้วก็พยายามจะโยงเหลือเกิน โยงเหลือเกินค่าแรงขั้นต่ำซึ่งกระทรวงพาณิชย์เขาก็บอกไม่รู้กี่รอบแล้วว่าค่าแรงขั้นต่ำไม่เกี่ยวกับราคาสินค้ายกเว้นเฉพาะนักฉวยโอกาสที่ฉวยขึ้นราคาสินค้า นะ freeze your eyes on that ข้าวราดแกง มีนาคม54มีนาคม55อ่ะ1 ปีผ่านไปข้าวราดแกงข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ข้าวปรุงสำเร็จ ข้าวราดแกงนะฮะจาก29 บาทขึ้นมาแพงมาก29 บาทเท่าเดิม ข้าวผัดจาก31 บาทซึ่งแพงนะฮะข้าวผัด31 บาทผมอยากจะจ่าย20แต่มันขึ้นมามากเหลือเกินฮะจาก31 บาท14 สตางค์มาอยู่ที่31 บาท44 สตางค์ขึ้นมา30 สตางค์ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย28 บาทขึ้นมา28 บาท ขึ้นมาเยอะมากเลยฮะ ขึ้นมาเยอะขนาดฝ่ายค้านบอกว่ามันแพงทั้งแผ่นดินนะฮะ ข้าวมันไก่จาก30 บาทขึ้นมา30 บาท30 บาท10 สตางค์ขึ้นมา30 บาท48 สตางค์ แสดงว่าขึ้นมา20 สตางค์อันนี้แสดงว่ามันสะท้อนว่ารัฐบาลนี้ล้มเหลวแล้วก็แพงทั้งแผ่นดิน เอาอะไรมาคิดเอาอะไรมาพูดข้าวปรุงสำเร็จ26 บาท42 ตังค์26 บาท82 ตังค์ พูดง่ายๆใน1ปีที่ผ่านไปข้าวราดแกงข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ข้าวปรุงสำเร็จราคาเท่าเดิม แล้วใครไปเอาตัวเลขที่ไหนที่บอกว่าอาหารที่คุณกินนอกบ้านมันแพงขึ้น ยกเว้นคุณมัวแต่ไปกินฟิลิป ยกเว้นคุณมัวแต่ไปกินนอร์มันดี ยกเว้นคุณมัวแต่ไปนั่งอยู่ที่ Four Seasons รอดูคน เพราะคุณว่างมาก นะฮะผมกินข้าวข้างถนนทุกวัน1ปีที่ผ่านมาไม่ได้แพงขึ้น แต่ว่ามีหมวดราคาสินค้าบางประเภทซึ่งแพงขึ้นแล้วก็มีผู้ขายอาหารซึ่งเป็นนักฉวยโอกาสเห็นคนได้ค่าแรงสูงขึ้นแล้วก็ไปขึ้นราคาซึ่งพวกนี้แย่เพราะคนที่เขาได้ขึ้นราคาค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาจนเขาได้ขึ้นเขาจะได้มีเงินซื้อของมากขึ้นหน่อยคุณเล่นไปฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้ากระทรวงพาณิชย์ต้องไปจัดการกับพวกนี้ นะฮะ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา พูดถึงเรื่องของ ธุรกิจ SME ที่อาจจะต้องปิด ถ้าเกิดค่าแรงขั้นต่ำสูงถึง300 บาท หลังจากที่ Apple ขาย iPhone จนคนไม่อยากซื้อ BlackBerry หรือ Nokia แล้วเนี่ยหลังจากที่ Apple เข้ามาครองส่วนแบ่งตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ Nokia แล้วก็ BlackBerry นั้นแทบจะไม่สามารถหาทางในการดึงดูด ลูกค้าแบบที่เคยทำได้ในอดีตแล้วไม่สามารถเป็น number one ได้อีกต่อไปแล้วตอนนี้ Apple มีภารกิจใหม่ภารกิจใหม่ของ Apple เป็นภารกิจที่น่าเกรงขามมากเพราะว่า Apple ตอนนี้ต้องการและเขาพยายามที่จะโน้มน้าวหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านการใช้ซิม ในยุโรปอยู่นะมันมีองค์กรที่กำกับดูแลที่ออกกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการออกซิมการ์ดและการใช้ซิมการ์ดในโทรศัพท์ Apple ตอนนี้พยายามที่จะส่งนักล็อบบี้ไปโน้มน้าวให้องค์กรนี้ยอมรับในสิ่งที่เรียกว่า ไมโครซิม ไมโครซิมซึ่งจะเป็นของ Apple เลยซึ่งไม่ใช่แบบจะเป็น Nokia เนี่ยถ้าคุณใช้หรือ BlackBerry ที่คุณใช้และแม้กระทั่ง iPhone ที่คุณใช้ในปัจจุบันเนี่ยคุณจะใช้แล้วคุณก็จะใส่ซิมการ์ดแบบธรรมดาซึ่งคุณใช้ได้ในทุกยี่ห้อ แต่ตอนนี้ Apple เขามีคอนเซปต์ว่ามันจะเป็นไมโครซิมเล็กๆเฉพาะของคนที่ใช้ Apple ซึ่งพูดง่ายๆในที่สุดอีกหน่อยคนใช้ iPhone แล้วไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้ BlackBerry หรือ Nokia ได้เลย Apple จะมีลูกค้ายิ่งมากกว่าเดิมอีก ลูกค้าจะเปลี่ยนยี่ห้อก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนไปใช้แบบอื่น ในขณะเดียวกันเนี่ยทางโนเกียเขาพยายามโน้มน้าวองค์กรเดียวกันให้ใช้สิ่งที่เรียกว่า Nano SIM Nano SIM ก็เล็กกว่าซิมที่ใช้ในปัจจุบัน แต่ว่าไม่ใช่ Micro SIM ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับ Apple ตอนนี้รุ่นต่อไปพูดง่ายๆเราเนี่ยจะต้องเลือกระหว่าง Nano SIM กับ Micro SIM ซิมธรรมดาที่ถืออยู่ที่เล็กมากๆเนี่ย อันนั้นคือซิมใหญ่มันใหญ่เกินไปแล้ว จะเป็น Nano หรือไม่ก็ Micro SIM ไปที่ Daily Quote ในวันนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก็มีคนยังบ่นอยู่นะฮะรองประธานกรรมการหอการค้าไทยคุณภูมินทร์ หรินสุด ซึ่งเป็นกฎหมายไปแล้วนะฮะยังมีธุรกิจก่อสร้างที่ลักษณะการทำสัญญาว่าจ้างคล้ายๆกัน เพราะในการเสนองานก็ได้มีการคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆไว้แล้ว ทั้งค่าก่อสร้างค่าจ้างแรงงาน แต่พอปรับขึ้นค่าแรงก็ต้องรับภาระส่วนต่างที่เพิ่มขึ้น ไม่สามารถผลักภาระไปให้กับผู้ว่าจ้างได้ พูดง่ายๆ SME ได้รับผลกระทบหมด ตอนนี้ถ้าใครอยากลดค่าใช้จ่ายก็ต้องเอาคนออกอย่างบริษัทยามบริษัทก่อสร้าง ถ้ารับภาระไม่ได้ไม่ไหวก็ต้องให้ออก แล้วไปเพิ่มปริมาณคนงานให้กับคนที่ยังอยู่ เพิ่มปริมาณงานแล้วก็เงินให้กับคนที่ยังอยู่ เข้าใจนะฮะว่ามันกระทบกับ SME นี่คือจุดอ่อนของนโยบายนี้ ปรากฏว่ารายใหญ่เนี่ยสนับสนุนแล้วยอมรับได้แต่ SME เนี่ยเขาปรับตัวไม่ทัน อันนี้รัฐบาลต้องช่วย ผมสงสารพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินจริงๆนะฮะตอนที่ยึดอำนาจก็เจอฝ่ายเสื้อแดงฝ่ายที่สนับสนุนคุณทักษิณนั้นโจมตี พลเอกสนธิโดนคุณจตุพรพรหมพันธ์โดนคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็ทุกคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเลือกตั้งเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ในแบบที่โอ้โห คือไม่รู้ว่ายังอยู่ได้ยังไงฮะ จนถึงทุกวันนี้พลเอกสนธิต้องมานั่งรบกับประชาธิปัตย์เป็นคนคนเดียวที่รบมาแล้วกับทั้งสองด้านพลเอกสนธิต้องมาเจอทั้งพันธมิตรทั้งหลากสีทั้งประชาธิปัตย์วันนี้จัดให้หนักๆแต่ผมคิดว่าพลเอกสนธิก็มีข่าวดีแล้วเพราะว่าไหนๆเนี่ยลูกชายของพลเอกสนธิก็จะมีโอกาสแต่งงานแล้วพลเอกสนธิก็จะมีลูกสะใภ้แล้วนะฮะ ฮือฮากันมากในข่าวบันเทิงลูกชายของพลเอกสนธิซึ่งผมเพิ่งทราบว่าเป็น นายทหารนะเป็นนายเรือนะฮะเรือเอกนิธิบุญยรัตน์กลินเนี่ยจะแต่งงานกับ นักแสดงคุณเป้ยปานวาดฮะ อย่างน้อยนี่เป็นแล้วจริงๆนี่ขาท้อกระเท้าจริงฮะผมยังงงอยู่เลยฮะ แต่จริงๆแล้วต้องแสดงความยินดีนะฮะเพราะว่าพลเอกสนธิคงเครียดมามากอย่างน้อยมี ลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วน่าจะ รู้สึกอารมณ์ดีได้บ้างว่ามีสิ่งหนึ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของพลเอกสนธิ ทั้งๆที่อุตส่าห์ปรองดองก็ถูกหาว่าสร้างความขัดแย้งซะอีก นะฮะก็แสดงความยินดีกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินแล้วกันจะได้ไม่เครียด กับความพยายามที่จะสร้างความปรองดองซึ่งกลายมาเป็น reconciliation war แล้วเจอสถาบันพระปกเกล้าหัก แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจการทำงานของสื่อมวลชนจริงๆสื่อมวลชนผมก็เป็นสื่อมวลชนแต่ว่า สื่อมวลชนบันเทิงผมไม่ get จริงๆเรื่องพลอยกับเรื่องวูดดี้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรผมไม่เข้าใจว่า issue ของสื่อมวลชนบันเทิงที่พยายามเสนอข่าวที่คนเขาไม่สนเนี่ยคุณเสนอหาอะไร ไม่มีใครแคร์ว่าวูดดี้เนี่ยโกรธพลอยหรือพลอยโกรธวูดดี้หรือเปล่าไม่มีใครแคร์ว่าพลอยไปงานเกิดหรือไม่ไปไม่มีใครแคร์ว่าวูดดี้จะโทรเคลียร์กับพลอยหรือไม่โทรเคลียร์สื่อบันเทิงควรนำเสนอข่าวที่คนเขาสนบ้าง เรื่องไร้สาระเลิกได้แล้ว นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะฮะติดตาม World Update วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ